นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาจากหนองขุ่นนะครับ ได้ท่อไปหนึ่งใบตะกร้าหนึ่งใบ
ตะกร้า259
เฮ้ยไม่ใช่2990ไม่ใช่สีดำ
พี่ฝ้ายบอกวันนั้น
ใช่ปะ
ก็พี่ฝ้ายบอกวันนั้นพี่ฝ้ายบอก259แล้วนี่ถามราคา
ใช่เปล่าดำหรือชุบ
ก็ถ่ายถามอันนี้ป่ะนะ
โอเคตามนั้นแหละตามนั้นได้
ไม่มีถุงใหญ่ถุงแดงที่ไหน
ต้องถามเขา
1,049 บาท
มีสองอย่างเนาะ
สแกนนี่ได้
อ๋อมันดูชุดสีด้วยไงครับ
ใช่พี่
ค่ะแต่สีมันแจ่มไป
<laughs> มีสีชมพูไหมเหรอใช่ปะ
โอ้โหนั่นเจมใหญ่
โอ้ชมพูก็แจ่มใหญ่
เอ้ยแจมๆผู้หญิงขับมันต้องแจมๆครับเวลาไปไหนมันจะโดดเด่น
1,049 บาทค่ะ
<laughs>
สแกนใช่ไหม
นี่นะครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้
ถุงแดงที่ไหน
ถุงแดงอยู่ไหนหนู
ที่ไหนคะของพี่ 655 บาทค่ะ
ไม่รู้
แล้วนี่แดงที่ไหน
เองก็เคลียร์เป็นเจ้าดิไอ้การเจ้านี้ก็ให้เขาก่อนก็ได้ไม่มีถุงก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใส่รถไป
ถุงไปเลยเออ
ยกเลยพี่
น่าน้ำยาสติกเกอร์ให้ยัง โอ้โห
เดี๋ยวยกไปเลย
<laughs> แต่ซื้อสีสั่งไม่ได้นะถ้าจะเอาสีอะไรอะสั่งไม่ได้ครับเดี๋ยวคนก็เข้าเรื่อยๆ ครับผมมากครับผมมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มา